คนดูดิ อัศจรรย์มากผมรอมานานมากเลยฮะในที่สุดก็มีคนเข้ามานะฮะหวังว่าเขาคงไม่ออกไปเนาะ ใช่ไหม สิงร่างเขาอีกแล้ว ขอสิงได้ขอสิง
มุมอร่อย
ทุกคนนะเมื่อไหร่เราจะได้เล่นเนี่ย โอ้อย่างน้อยก็มีคนเข้านะไม่ออกใช่ไหมเพื่อนเนาะนายชื่ออะไร JK นะอ๋อ JK สุดยอดเลยนาย JK ย่อมาจากอะไรอ่ะ
คนแต่งแฮร์รี่พอตเตอร์ไง J.K. โรลลิง
ว้าวว้าวคนดังคนดังเอาหนังสือมาให้ผมผมอยากได้ฟรีผมไม่จ่ายตังค์อะไรทั้งนั้นแหละผมไม่ได้ขี้งกแต่ผมไม่มีตังค์อะมันนานจังเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะนี่ทั้งเกมนี่เราเล่นกันอยู่สองคนคนอื่นเขามาเล่นใช่ไหมเนี่ยฮะเพื่อนหรือว่านายเล่นอยู่คนเดียวด้วย ใช่ไหมนายคงเหงาใช่ไหมเพื่อนฮะก็สิงล่าหน่อย โอ้
เมื่อไหร่จะมีคนมา
เมื่อไหร่จะได้เล่น โอ้ไม่
ไม่ได้อ่าน
โอ้อะ ทุกคนพี่ผมไม่ได้กดอัดคลิปอ้าวมาแล้วคนหนึ่ง โอ้อะไรนี่นายชื่อว่าเดเดอ่ะโอ้ย5 คนแล้วเดี๋ยวทุกคนเล่นกันต่อด้วยนะนายทรงผมนายสวยมากเลยทำไม ผมชอบทรงผมนี้มากเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกันทำไมคนนี้เขายืนนิ่งเนี่ย AFK อ่ะ นายมีสิทธิ์มา AFK นะเฮ้ย
เขาบอกว่ายืนนิ่งแล้วอาจจะเป็น impostor
ว้าว6 คนแล้วนายชื่อว่าเลซานดรีนะฮะ นายไม่ได้ตั้งชื่อใช่ไหมเพื่อนทำไมนายชื่อว่าเนมอ่ะ <laughs> นายอ๋อนายเราไม่ใช่ชื่อเนมใช่ไหมนายต้องการให้เราเข้าใจว่านายชื่อว่านามี่หรือว่านาเมะใช่ไหมชื่อนายนายเท่ๆมากเลยเพื่อนหรือว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ใส่ดอกไม้เนี่ย นายเป็นเกย์อย่างนั้นเหรอ อย่ามาเอาตัวใจ
ต้องกดโหวตแล้วแหละ
ผมว่าก่อนจะโดนฆ่านะคงไม่ได้เล่น พี่ ช่วย พิงเลดี้
จริงเหรอ
010010101001ก็นั่นแหละเขาเป็นคนทำอะ
อ่ะ
อ้าว อ้าว อ้าว
ไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
คุณมันโกหกผมคุณโกหก อ้าวเลยอ้าวออกตะปุดหายออกตะปุดหาย อ๋อเดี๋ยวนะ นี่เขาปิดไอ้ที่ดู quest ไปใช่ไหมหรือว่ายังไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ ต้องไปซ่อมข้างล่างไหมถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขอทำ
เดี๋ยวนะ ทำไมมันดูมั่วๆจังเลย
quest ก่อน ไปไปไปมดน้ำอยู่ไหน
ผมอยู่ห้องด้านล่าง
อ๋อโอเค
ผมกำลังทำการ <laughs> ผมมันทำยากเลย โอ้ my god โอ้ว้าว นายมันทำ ใครทำไม่รู้แหละ ฟิกเวอริงอะโอเคมันโผล่ออกมาละ อันนี้คืออะไรเอ่ย กึมปึมปึมปึมจุ๊บ แย่นะโมเซนเจอร์ฮะ แกคือโมเซนไดใช่ไหม ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันแหละผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละอุ้ยมีคนตัดไฟด้วยอ่ะ อีกแล้วอ่ะ ออกตัวพูดอีกแล้วทำไมผมไม่ได้เป็นเลยโถ่ 5 คนแล้วฮะ <laughs> ถ้าคราวนี้ผมไม่ได้เป็นอีกนะผมว่าเกมมันจงใจแกล้งของเราทุกคนนะ นั่นแหละครับสุดยอดเลยทุกคนนะผมเกลียดเกมนี้ผมรักเกมเนี้ย
ใครชื่อแกนม้าวะ
ฮะ
คุณย่า
<laughs> คุณย่าใส่หมวกด้วย
โอเค
ว้าว ได้เวลาซ่อมวิทยุฉันว่าฉันมาทำให้มันมั่วขึ้นนั้นเนี่ยโอเคฉันว่าฉันช่วยได้นะ
ฉันทิ้งขยะเธอก่อน
อะไรเนี่ย แล้วมันยืนซ้อนเนี่ยผมไม่อยู่นะผมไม่อยู่นะ เมื่อกี้
เจอตรงไหน
ห้องไฟฟ้าแต่ว่าผมเห็นประตูปิดเฉยๆแล้วก็สีเหลืองอยู่หน้าประตูผมไม่แน่ใจว่าสีอะไร แต่คงไม่ใช่สีเหลืองเพราะว่าสีเหลืองอยู่หน้าประตูหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า
สีเขียวไหมอะ
ไม่รู้ว่า
เขียวอ่อน
มันตายแล้วอ่ะ
<laughs>
เกียวอ่อนเขียวเข้มตายทั้งคู่เลย พี่ว่าแดงพี่หรือเปล่าพี่ใช่ไหมพี่ใช่ไหมเป็น2 รอบแล้ว
ไม่ใช่ แล้วพี่จะเป็นได้ยังไง
สีเหลืองไม่ได้เป็นนั่นแหละหรือว่าเป็นผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าสีฟ้าอ่อนว้าวผมไปแล้วนะว้าว
มาซ่อมไฟกันซ่อมไฟซ่อมไฟกัน
ว่าทุกคนมันเป็นประสบการณ์ที่เศร้าหมองมากเลยนะฮะ
มาซ่อมไฟกัน
ผมบอกแล้วเห็นไหมผมบอกแล้วเกณฑ์มากอ๋อผมเป็นจริงๆด้วยผมเดาถูกแต่ผมก็ไม่นั่นอยู่ดีโถ่เอ้ยแล้วที่สำคัญคือเขากลับมาเล่นด้วยนะฮะ แกนมากนั่นเหรอแกทำไมฉันแพ้อีกแล้วฉันผมหมายถึงพี่อะพี่เป็น3 รอบแล้วโถ่เอ้ยทำไมผมไม่ได้เป็นเลย โอ้โหได้ โอ้ย
แกตั้มไงมัน
ผมตายก็ได้ทุกคนผมไม่ไหวแล้ว
ฉันว่านะทำไมคนออกเยอะจังวะ
ทำไม เกมมันเล่นผมว่าทำไมผม
มัน
อุ้ยสีดำอยู่ FK อ่ะสีดำใช่เปล่ายังทำไม่เสร็จเลย Imposter นายคือ Imposter ใช่ไหม Please What What
Happen
What
เออ โหวตเธอแหละฉันรำคาญ
ทิกเกิลแพน <laughs> ปวดขี้ โหวตผมเลยเอาผมโหวตตัวเองด้วยไม่เอาผมเชื่อใจตัวเองผมรู้ว่าผมเป็นคนดี
ออกแล้ว
เย่แม่ทุกคนเชื่อใจหนู แง่มีคนโหวตออกโตปุสด้วย ว้าวไม่รู้ <laughs> โอ้โถปิดกันนะคะ
เออ
ห้องไฟนี่เปรียบเสมือนห้องแห่งความตายของ crewmate เลยทีเดียว ล่า quest สายไฟ ผมหวังว่าเขาไม่มีตัวสีม่วงที่ชื่อว่าออกโตปุสมาสังหารผมด้านหลังนะ <laughs> อ้าวเอา แม่ก็จะไปรู้นะเนาะ
อ้าวสีแดงสีแดงสีแดงไม่ได้เป็น impostor ช่างมันเถอะ
โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย